ตามรอยทิดแย้มมาติดๆ เจ้าคุณอาร์ตเจอแผนนารีพิฆาตช็อกวงการแครอทเจ้าคุณอาร์ตอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพเจอแผนนารีพิฆาตย่องเงียบข้ามไปฝั่งลาวหาวัดสึกจนวาวุ่นแต่สุดท้ายข้ามกลับมาสึกที่ฝั่งไทยแล้วหายตัวเข้ากลีบเมฆตำรวจเร่งตามหาตัวให้วุ่นจบจากทิดแย้มวงการผ้าเหลืองก็มีภาคสองให้สะเทือนกันอีกรอบกับอดีตเจ้าคุณอาร์ตพระราชาคณะชั้นเทพและยังเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพโดยมีรายงานข่าวจากเจ้าคุณอาร์ตหนีข้ามไปฝั่งสปป.ลาวเพื่อทำการสึกแต่ดันติดปัญหาที่ลาวไม่มีพระยอมสึกให้เพราะไม่ได้บวชที่นั่นเจ้าคุณอาร์ตเลยต้องวกกลับมาลาสิกขาที่ประเทศไทยณวัดจันทร์สามัคคีจังหวัดหนองคายหลังจากสึกแล้วข่าวว่าเจ้าคุณอาร์ตจะหนีไปอีกรอบแต่ออกนอกประเทศไม่ได้เพราะหนังสือเดินทางระบุว่าเป็นพระสงฆ์อยู่ตอนนี้จึงลือกันว่าเจ้าคุณอาร์ตยังกบดานอยู่ในพื้นที่หนองคายคำถามตัวโตคืออะไรทำให้พระชั้นผู้ใหญ่ทิ้งทุกอย่างสิ้นแล้วหนีไปอย่างนี้ซึ่งแหล่งข่าวเล่าว่าเจ้าคุณอาร์ตยอมสึกและหนีหัวซุกหัวซุนเกิดจากความสัมพันธ์ชู้สาวกับสีกากอจนถูกแบล็กเมลเมาส์กันว่าสีกากออายุสามสิบห้าปีหญิงสาวไฮโซที่ชอบมาทำบุญที่วัดเริ่มรู้จักกับเจ้าคุณอาร์ตตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนิทสนมกันจนถึงขั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบลับๆมาเรื่อยๆจนเมื่อเกิดกรณีดังของทิดแย้มวัดไร่ขิงเจ้าคุณอาร์ตก็เริ่มกลัวว่าจะถูกเปิดโปงเช่นกันเลยพยายามตีตัวออกห่างแต่สีกากอเห็นว่าเจ้าคุณอาร์ตเปลี่ยนไปเลยไม่พอใจจึงกุเรื่องว่ากำลังตั้งครรภ์และข่มขู่เรียกเงินเกือบแปดล้านเพื่อเป็นค่าเลี้ยงดูลูกแหล่งข่าวระบุต่อว่าเจ้าคุณอาร์ตจับได้สีกากอโกหกไม่ได้ตั้งท้องจึงไม่จ่ายเงินให้ตามที่เรียกร้องมาเมื่อแผนไม่สำเร็จสีกากอเลยนำเรื่องความสัมพันธ์ไปบอกพระรูปหนึ่งแถมยังแนบคลิปหลักฐานที่เจ้าคุณอาร์ตนุ่งผ้าเช็ดตัวท่อนล่างเปลือยเปล่าท่อนบนและในคลิปก็มีเสียงสีกากอพูดตลอดเวลาเพื่อทำให้เห็นว่าอยู่ในห้องกันสองต่อสองรวมทั้งแชทบทสนทนาพูดคุยกันเชิงชู้สาวด้วยเรียกได้ว่าเก็บหลักฐานเอาไว้เต็มคาราเบลและนี่อาจเป็นเหตุผลให้เจ้าคุณอาร์ตรีบหนีไปสึกทันทีเพราะกลัวว่าเรื่องจะแดงเหมือนทิดแย้มและความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กเต๋าพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วลุยตรวจค้นวัดและเส้นทางการเงินทั้งหมดแต่ตอนนี้พบหลักฐานการเชื่อมโยงระหว่างวัดกับสีกากอเพียง เก้าหมื่น บาทซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเงินวัดหรือเป็นเงินส่วนตัวของเจ้าคุณอาร์ตจึงยังต้องใช้เวลาตรวจสอบเพิ่มเติมให้มากกว่านี้ส่วนตัวสีกากอตำรวจอยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำซึ่งมีรายงานข่าวว่าสีกากอมีโปรไฟล์ไฮโซโบใหญ่มาตลอดมีบ้านหลังใหญ่และรถหรูหลายคันแต่กลับมีพฤติกรรมโชคทรัพย์มาแล้วหลายคดีผู้ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่มีแต่พระเท่านั้นมีบุคคลธรรมดาตกเป็นเหยื่อเพียบส่วนทางด้านเจ้าคุณอาร์ตยังกบดานเงียบโดยตำรวจไม่พบการออกนอกประเทศเพราะติดปัญหาเรื่องพาสปอร์ตจึงคาดว่าอาจหนีนอกประเทศด้วยเส้นทางธรรมชาติซึ่งตามประวัติแล้วเจ้าคุณอาร์ตหรือชื่อเต็มๆว่าพระเทพวชิระปาโมกข์อายุห้าสิบสี่ปีบวชมาแล้วสามสิบสี่พรรษาเป็นพระสงฆ์ในสังกัดธรรมยุตกนิกายจบการศึกษาเปรียญธรรมเจ็ดประโยคซึ่งถือว่าเป็นการศึกษาระดับสูงสุดและยังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาศาสนศาสตร์บัณฑิตมาด้วยซึ่งด้วยความที่ท่านเป็นพระที่มีตำแหน่งสูงจึงมีเงินเดือนประจำโดยเจ้าคุณอาร์ตได้รับเงินเดือนพระสงฆ์ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทและเป็นเจ้าคณะภาคด้วยเลยได้อีก หนึ่ง หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท นี่ยังไม่นับรวมปัจจัยปกติอีกต่างหาก ตอนนี้ก็คงต้องรอให้ตำรวจทำหน้าที่สอบเส้นทางการเงินว่านอกจากเรื่องปัญหาสีกากอแล้ว เจ้าคุณอาร์ตยังกระทำความผิดข้อหาอื่นด้วยหรือเปล่า แต่ใดๆก็คือจากทิดแย้ม แปดแปดแปด ไปสู่เจ้าคุณอาร์ตนารีพิฆาต งานนี้ก็ไม่รู้ว่าวัดไหนจะโป๊กันอีก